หากจะพูดถึงเรื่องไขมัน เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อของไขมันดีและไขมันไม่ดีในร่างกาย จริงๆแล้วไขมันดีและไขมันไม่ดีมีความสัมพันธ์อย่างมากกับการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด และถือว่าเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้เลยครับ สุขศึกษาน่ารู้วันนี้เรามาทำความรู้จักไขมันสองตัวนี้กันดีกว่าครับ ไขมันไม่ดีมาจากคำว่า low density lipoprotein หรือมีชื่อย่อว่า แอล ดี แอล มีความสัมพันธ์ชัดเจนกับการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นไขมันที่สามารถทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวได้ ไขมันไม่ดี แอล ดี แอล ทำหน้าที่ลำเลียงคอเลสเตอรอลทั้งหลายออกจากตับเข้าสู่กระแสเลือดในร่างกาย หากคอเลสเตอรอลเหลืออยู่ในกระแสเลือดก็จะสะสมเป็นตุ่มเกาะตามผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งเกิดภาวะหลอดเลือดตีบ นานเข้าก็จะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันได้ครับ และยังส่งผลต่อการเป็นโรคความดันสูง โรคหัวใจขาดเลือด ไตวาย และอัมพาตครับ โดยปกติแล้วค่าไขมันตัวนี้จะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถ้าเกินนั่นหมายความว่าคุณอาจเสี่ยงหรือป่วยเป็นโรคไขมันในเลือดสูง ควรพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องครับ แล้วไขมันไม่ดีมาจากไหน อย่างแรกอาหารจำพวกไขมันอิ่มตัว ได้แก่ไขมันจากสัตว์ เช่นเนื้อหมู เนื้อไก่ติดมัน รวมไปถึงเนย ชีส น้ำสลัดสำเร็จรูป ไอศครีม เค้ก และคุกกี้ครับ และไขมันอิ่มตัวยังได้มาจากพืชตระกูลปาล์มอีกด้วย เช่นน้ำมันปาล์ม และน้ำมันมะพร้าวที่ไม่ได้ผ่านการสกัดแยกครับ อย่างที่สอง อาหารจำพวกไขมันทราน ไขมันทรานนี้เป็นไขมันไม่อิ่มตัวอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่ไขมันไม่อิ่มตัวทั่วไป ไว้ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับว่ามันคืออะไร ไขมันชนิดนี้พบได้มากในสัตว์เคี้ยวเอื้องเช่นวัว ควาย แต่การนำมาใช้เป็นอาหารจะมีการแปรรูปโดยการเติมอะตอมของไฮโดรเจนลงไป ทำให้ไขมันไม่อิ่มตัวเปลี่ยนเป็นไขมันทรานหรือไขมันที่เป็นไขนั่นเองครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเนยเทียมหรือประกอบอาหารสำเร็จรูปต่างๆ เช่นครีมเทียม ขนมกรุบกรอบ และขนมที่มีมาการีนต่างๆ และส่วนไขมันดีมาจากคำว่า High Density Lipoprotein หรือที่เราเรียกกันว่า เอช ดี แอล ไขมันชนิดนี้ดีกับหลอดเลือดแดง เนื่องจากช่วยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ และไขมันไม่ดี แอล ดี แอล สะสมในหลอดเลือดแดง หากขาดไขมันดี เอช ดี แอล ในเลือด จะทำให้เป็นการเพิ่มโอกาสการเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดได้ขึ้นมากเลยละครับ แล้วเราสามารถเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ได้อย่างไร การเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ให้กับร่างกายนั้นทำได้หลายวิธีครับ หลักๆเลยก็คือการออกกำลังกายที่มีการใช้แรงปานกลางแบบแอโรบิก หรือคาร์ดิโอนั่นแหละครับ เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เหนื่อยจนเหงื่อออกและต่อเนื่อง สิบ นาทีขึ้นไป เช่นเต้นแอโรบิก ว่ายน้ำ เดินเร็ววิ่งจ็อกกิ้ง และควรออกอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือทุกวันก็ได้ครับ อย่างต่อมาคือควบคุมอาหาร การควบคุมอาหารที่มีแคลอรี่สูงเกินความจำเป็น ควบคู่กับการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญพลังงาน เป็นการช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ได้ และควรเลิกสูบบุหรี่นะครับ เพราะบุหรี่จะทำให้ไขมันดีในร่างกายของเราลดลง การหลีกเลี่ยงไขมันทรานก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ เนื่องจากไขมันทรานจะไปเพิ่มไขมันไม่ดี แอล ดี แอล ดังที่กล่าวมาในช่วงต้น และจะทำให้ไขมันดี เอช ดี แอล ลดลงด้วยครับ และการรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่นพืชผักต่างๆ และอาหารจำพวกธัญพืชต่างๆ หรืออาหารจำพวกเมล็ดธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต โฮลวีต นักวิจัยพบว่าใยอาหารจำพวกนี้สามารถลดไขมันไม่ดี แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ และสามารถเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ได้ การลดไขมันไม่ดีและการเพิ่มไขมันดีสามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอครับ เพราะถ้าหากคุณทำได้มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเรื่องสุขภาพ อย่าลืมติดตามช่องสุขศึกษาน่ารู้นะครับ สวัสดีครับ